นี่คือสภาพถนนทางหลวงสายบ้านไพรอำเภอโนนสูงนะคะตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูง เชื่อมต่อไปยังพื้นที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะก็เต็มไปด้วยกลุ่มควันหลังจากที่ชาวนาลักลอบจุดไฟเผาตอซัง แล้วก็ฟางข้าวในแปลงนา เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการลงมือทำนาปลูกข้าวในฤดูกาลเพาะปลูกแนวไฟและกลุ่มควันที่อยู่ตามแนวถนนยาวกว่า 500 เมตร ส่งผลให้รถสัญจรผ่านไปมาด้วยความลำบาก มองไม่เห็นเส้นทางค่ะ โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์จำเป็นต้องจูงเข็นรถผ่านบริเวณดังกล่าวเพื่อป้องกันอุบัติเหตุค่ะ ก่อนหน้านี้กำนันผู้ใหญ่บ้านจะได้ประกาศประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน ขอความร่วมมือไปยังชาวนางดเผาตอซัง เพราะว่าส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศและก็สิ่งแวดล้อม รวมทั้งยังทำให้เกิดกลุ่มควันจำนวนมากปกคลุมพื้นผิวการจราจร เสี่ยงต่อยานพาหนะของประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีเศษฝุ่นละอองขนาดเล็กแล้วก็ขี้เถ้าที่เกิดจากการจุดไฟเผาตอซังข้าวแล้วก็ฟางข้าวพัดปลิวไปตามกระแสลมตกลงมาบนพื้นผิวการจราจรด้วยทำให้มองไม่เห็นเส้นทางแล้วก็สร้างความเดือดร้อนต่อผู้ใช้รถใช้ถนนในพื้นที่เป็นอย่างมากค่ะ